สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำปลาช่อนทอดผัดพริกแกงค่ะเพื่อนๆค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาเอ่อทำเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ขอหั่นเอ่อใบมะกรูดซอยนะคะ สักประมาณสิบใบนะคะอ่าใบมะกรูดจากต้นของพี่การเอง มีเยอะก็ใส่เยอะเนาะอ่าสิบใบหั่นเรียบร้อย ซอยเรียบร้อยต่อมาค่ะ เอาเราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกไปด้วยอ่าอันนี้ก็ใช้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบใบนะคะ มีเยอะเราก็ใส่เยอะหอมๆดีชอบ อ่าใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นพริกเอ่อ ชี้ฟ้าแดงนะ เขียวแดงใช้อย่างละเม็ดนะคะอ่าตกแต่งให้สวยงามอ่ะ เสร็จแล้วเราก็แช่น้ำพักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อมีการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยนะคะ ก็มีนะคะเนื้อปลาช่อนค่ะอ่าประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะพริกแกงคั่วหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใบมะกรูดฉีกก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ใบนะคะอ่าชอบมากก็ใส่มากค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยสิบใบนะคะอ่า ซอยเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้อ่าพริกอ่อนเขียวแดงนะคะ อย่างละเม็ดเขียวเม็ดอ่าแดงเม็ดอ่าซอยเรียบร้อยนะคะอ่าซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนเอ้ยหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ต่อมานะคะอ่าเราจะตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายวันนี้พี่การจะใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ จะออกแบบหวานๆเนาะอ่า เพื่อนๆลดได้นะคะอ่าแล้วก็เป็นเอ่อผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะสำหรับที่จะทำปลาช่อนทอดผัดพริกแกงของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าวิธีล้างเอ่อปลาช่อนนะคะ ไปดูได้เลยนะคะ คลิปก่อนๆพี่การมีอ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปคลุก ตัวในตัวชิ้นปลานะคะ เพื่อว่าเขาจะได้ไม่ติดกระทะอ่าเอาแค่คลุกๆอ่าแล้วก็สะบัดสะบัดนิดนึงนะคะอ่า เราก็ ลงทอดได้เลยค่ะ พี่การได้เอาน้ำมันใส่กระทะเรียบร้อยแล้วร้อนพอดี อ่าใส่เลยค่ะ อันนี้เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ทอดให้สุกหอมเหลืองหน่อยๆอ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำผัดพริกแกงกันค่ะ อันนี้เป็นท้องปลาช่อนอ่า ไม่มีก้าง อันนี้พี่การจองเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ จะเป็นตะหลิวก็ได้นะคะอ่าที่คีบก็ได้อ่ากลับสักหน่อยอ่าเช็คแล้วเราก็เช็คดูด้วยค่ะว่าเหลืองพอหรือยัง อันนี้เอ่อที่ตลาดที่การได้ซื้อปลาช่อนเขาได้หั่นมาเรียบร้อยแล้วอ่าสะดวก นี่เป็นชิ้นๆเลยเห็นไหมอ่าไม่ติดกระทะด้วย เดี๋ยวพอเหลืองได้ที่นะเราก็ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เอาเหลืองประมาณนี้พอค่ะ แต่ถ้ากรอบเกินไปก็จะแข็งเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบกรอบก็ต่ออีกสักห้านาทีก็ได้นะ เสร็จแล้วรอให้สะเด็ดน้ำมันก่อนอ่า ต่อมาค่ะเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปสักสี่ห้าช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ทำการผัดพริกแกงกันนะคะเดี๋ยวรอให้น้ำมัน ร้อนสักครู่อ่าร้อนแล้วใส่เลยค่ะขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนก่อนนะคะเราต้องผัดพริกแกงให้สุกก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ พอสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเร่งไฟเป็นไฟปานกลางนะคะ ให้สุกหอมเลยโอ้โหกลิ่นหอมฉุย เอาตะหลิวนะคะยีๆสักหน่อยนะคะเขาจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวซีอิ๊วขาวนะคะน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองชิมดู จะเป็นลักษณะที่เอ่อ ออกหวานนิดนึงนะคะเพราะว่าเราใส่พริกแกงไปเยอะพริกแกงเขาจะเผ็ด รสชาติดีค่ะเพื่อนๆ อ่าชิมสักนิดสักหน่อยเอารสที่เราชอบนะ เพิ่มเติมได้นะคะเวลาเราผัดเนี่ยเอารสที่เราชอบได้เลยค่ะเมื่อเราชอบใจแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาช่อนทอดของเราลงไปคลุกได้เลยค่ะ แค่นี้พี่การก็ท้องร้องแล้วเนี่ย เห็นไหมระดับภัตตาคารระดับร้านอาหารไม่เป็นไรเราทำเองอ่า นี่ค่ะใส่พริกอ่อนเขียวแดงของเราลงไปเลยค่ะ อ่า ยามวันหยุดว่างๆนะคะเพื่อนๆจัดเลยค่ะสำหรับครอบครัวที่รัก ใส่เลยค่ะใบมะกรูดซอยใบมะกรูดฉีกเสร็จแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ทานกันแบบฟินๆ เนื้อหนึกๆหนาๆ จัดกันแบบจุกๆ น่าทานไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ เวลาตักใส่จานเสิร์ฟทีไรนะโหย ท้องมันร้องทุกครั้งเลยนะเนี่ย โอ้โห เนื้อเป็นเนื้อ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาช่อนทอดผัดพริกแกงของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ